LadyBanna
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้นะคะ พี่แรมพาท่านผู้ชมมาดูผักที่พี่แรมปลูกไว้ในกระถางค่ะ อันนี้ก็คือผักขึ้นช่ายค่ะ ตอนนี้ผักขึ้นช่ายของพี่แรมก็กำลังโตใบเขียวด้วยค่ะ อันนี้ก็คือเขียวจากธรรมชาติค่ะ ไม่ได้เขียวจากการใช้สารเคมีค่ะ ดูสิคะสังเกตนะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ ผักพี่แรมก็จะโตประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่พี่แรมได้ทดลองใช้สูตรง่ายๆนะคะ ผักของพี่แรมก็โตขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ค่ะ ยอดโตเยอะเลยค่ะ ลำต้นก็เริ่มอวบขึ้นค่ะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าสูตรง่ายๆที่พี่แรมทำนั้น จะเป็นสูตรอะไร มาติดตามชมกันเลยค่ะ สูตรง่ายๆนะคะ ที่พี่แรมจะแนะนำนะคะ ก็คือสูตรน้ำซาวข้าวค่ะ วัสดุก็มีสองอย่างค่ะ ก็มีข้าวเจ้าหนึ่งถ้วย แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งลิตรค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่มีข้าวเจ้ามะลินะคะ ก็สามารถใช้เป็นข้าวเหนียวแทนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือข้าวเจ้ามะลิที่พี่แรมทำเองค่ะ ปลูกเองค่ะ นี่ค่ะเมล็ดสวยเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ อันดับแรกเราก็เตรียมข้าวนะคะหนึ่งถ้วยค่ะ เทลงไปค่ะ แล้วก็ใช้น้ำเปล่าค่ะหนึ่งลิตร เทลงไปค่ะ ทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะหุงข้าวเราก็ต้องมีการซาวน้ำซาวข้าวเพื่อที่จะล้างเอาสิ่งสกปรก เช่นเศษฝุ่นเศษอะไรออกจากเมล็ดข้าวก่อนค่ะ แล้วน้ำซาวข้าวนี้ปกติเราก็เททิ้งใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่าเททิ้งนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าน้ำซาวข้าวนี้จะมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ที่เป็นสีขาวๆขุ่นๆแบบนี้ค่ะ เราสามารถนำไปหมักผมทำให้ผมดกดำหรือเงางามก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ยังสามารถนำน้ำซาวข้าวนี้ไปรดพืชรดผักรดต้นผลไม้ของเราได้ค่ะ แล้วก็ทำให้ผลไม้ของเราหรือพืชผักของเรานั้นงดงามได้เช่นกันค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราซาวข้าวเสร็จแล้ว น้ำก็จะเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นี่ค่ะ เราก็เทเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำซาวข้าวนี้ออกใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำซาวข้าวแบบนี้ค่ะ ถ้าเราเทน้ำซาวข้าวทิ้ง น้ำซาวข้าวนั้นก็จะไปหมักหมมกัน แล้วก็ทำให้เกิดน้ำเน่าเสียได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะนำน้ำซาวข้าวนั้นมาทำประโยชน์ได้อีกค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่ก็คือน้ำซาวข้าวค่ะ ประโยชน์มากมายเลยค่ะท่านผู้ชม เมื่อเราได้น้ำซาวข้าวแล้ว อันดับต่อไป เราก็จะนำไปรดผักของเราค่ะ น้ำซาวข้าวสูตรนี้ พี่แรมก็จะใช้แบบเพียวๆเลยค่ะ ไม่ได้ผสมอะไรอีกค่ะ แล้วก็ไม่ได้หมักค่ะ สูตรนี้เมื่อเราได้น้ำซาวข้าวเสร็จแล้ว เราก็นำไปรดผักของเราได้เลยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาในการหมักค่ะ สูตรนี้นะคะ พี่แรมจะรดทุกวันค่ะ ก็จะทำให้ผักของพี่แรมนั้นโตวันโตคืนค่ะ แล้วก็สวยด้วยค่ะ สูตรนี้ใช้ดีค่ะ พี่แรมลองใช้แล้ว ใช้ดีแล้วก็ผักสวยงามค่ะ พี่แรมจะนำมาบอกต่อค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ